ถ้ามีคนถามง่าย ๆ ว่า นรกสวรรค์ที่เราเห็นตามวัดปั้นเป็นรูปปูนปั้น มีหอกแหลมแทง มีต้นงิ้วมีกระทะทองแดงอะไรต่างๆนานา
โอเค
มีจริงหรือไม่แล้วมีอะไรเป็นเหตุเป็นผลให้เรารู้ว่ามีอยู่จริงครับ
อันนี้ก็ต้องขอท้าทายกัน เอากล้องไหนเป็นกล้องซี่สองหน้าเอานี่แหละจะพูดกับท่านผู้ฟังด้วย
ครับ
ต้องถามท่านผู้ฟังว่า ถามว่า ท่านเคยนอนหลับแล้วฝันดีไหม
เคย
เวลาฝันดีมีความสุขไหม
มีครับ
ได้พบสิ่งสวยงามได้พบคนที่เราอยากจะเจอได้อยู่ในบรรยากาศที่รื่นรมปรากฏว่ากำลังนอนหลับฝันดีอยู่อะมีคนปลุกให้ตื่นรู้สึกยังไง ปลุ
แม่ไม่น่ามาเรียกเลยกำลังเพลิน
กกูทำไมวะกำลังสนุกก็โอ้ยเสียดาย
ครับ
ครั้นตื่นขึ้นมาแล้วฝันดีมีความสุขเหล่านั้นเป็นจริงหรือเป็นมายา
มายา
ใช่ฝันดีมีความสุขครั้นตื่นขึ้นมาฝันนั้นก็เป็นมายา
ครับ
แล้วเคยฝันร้ายมีความทุกข์ไหม
มีฮะ
มี
ฝันร้ายมีความทุกข์เวลาฝันร้ายมีความทุกข์อึดอัดคับข้องใจไหมในความฝัน ทุกข์ทรมานไหมในความฝัน
เหมือนจะตายเลยครับฝันว่าจมน้ำเงี้ย
นะครับ ฝันว่าผีไล่หักคอเคยเจอไหมแล้ววิ่งหนีผีทั้งคืนอ่ะโอ้โหเหนื่อย
ตกจากที่สูงอะไรเงี้ยครับ
แต่สังเกตไหมว่าเวลาเราฝันร้ายเนี่ยจิตเราแอบกระซิบตัวเองบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวนี่คือความฝันเดี๋ยวเราตื่นได้
แต่มันกลัว
มันกลัวนะแต่ว่าเดี๋ยวตื่นได้เดี๋ยวตื่นได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแล้วก็มันคอยให้กำลังใจตัวเอง
มี ฮะ
นะอย่างมากเราถ้ามันเกิดมันหนักหนาสาหัสทนไม่ไหวจริงๆเป็นไงครับเราก็ดิ้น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 แล้วก็พรวดตื่นขึ้นมา
ตื่น
กูไม่น่านอนเลยสู้ไม่นอนยังเหนื่อยน้อยกว่านี้อีกเคยรู้สึกยังไหมนะครับแต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วฝันร้ายมีความทุกข์เหล่านั้นเป็นจริงหรือเป็นมายา
มายา
มายา
เป็นมายาเอาละครับท่านทั้งหลายตั้งใจให้ดีนะครับ ถ้าคุณดูนั่งอยู่หลวงพี่ก็จับเก้าอี้ให้แน่นๆนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
ครับจับเก้าอี้ครับครับ
หลวงพี่จะทำการเลี้ยวโค้งหักมุมอย่างแรงอาจจะกระเด็นได้นะครับระวังนะครับท่านผู้ฟังก็เหมือนกันนะครับพร้อมหรือยัง
พร้อมครับ
1 2 3คุณทั้งหลายรู้ได้อย่างไรว่าหลังจากที่คุณตายไปแล้วคุณจะฝันหรือไม่ฝัน
หลังจากที่
ไม่รู้เว้ยกูไม่เคยตายเว้ย
อ้าวมันก็ต้องตอบอย่างนั้นแหละครับ
ใช่คำตอบที่ถูกต้องคือยังไม่เคยตายจะรู้ได้ยังไงแต่คำตอบที่เป็นไปได้มีกี่คำตอบ สอง
สอง
คำตอบที่หนึ่งคือตายแล้วไม่ฝัน
ครับ ไม่มีนรกไม่มีสวรรค์ไม่ฝันอะไรเลย
อีกคำตอบหนึ่งคือตายแล้วต้องฝัน
ครับ
มีอยู่สองคำตอบ
ครับ
ถ้าตายแล้วไม่ฝันไม่มีนรกไม่มีสวรรค์คือแปลว่าตายแล้วศูนย์ ถ้าตายแล้วศูนย์พวกเราทำความดีไปเพื่ออะไร ความเชื่อว่าตายแล้วศูนย์นั้นทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นอุเฉททิฏฐิเป็นความเห็นผิดขั้นรุนแรงพระพุทธเจ้ามีพยากรณ์ว่าใครที่เห็นเช่นนี้โลกันตนรกสถานเดียว ฉะนั้นคำตอบหรือคำตอบเดียวคือตายแล้วต้องฝัน ปัญหาก็คือว่าถ้าคุณดูตายไปแล้วไปฝันดีก็โมทนาด้วยขอยินดีด้วย
ครับ
แต่ถ้าคุณดูตายไปแล้วต้องไปฝันร้ายล่ะ
ตลอดเวลา
แล้วฝันร้ายคราวนี้คุณตื่นตามใจชอบได้ไหมคุณมีร่างกายให้ตื่นไหม แล้วคราวนี้ฝันจะเป็นจริงหรือว่าเป็นมายา
ถ้าในขณะนั้นอาจจะเป็นจริง
ก็ตอนอยู่ในความฝันนั้นก็คือความจริง
เพราะเราอยู่ในฝันตลอด
ก็จริง
เพราะนั่นก็คือทุกข์จริงๆฉะนั้นหลวงพี่ไม่ได้บอกว่านรกสวรรค์หน้าตาอย่างนี้มีจริงไม่มีจริงแต่คุณรู้ว่าฝันดีฝันร้ายของคุณมีอยู่จริงๆและคุณรู้ว่าความสุขหรือความทุกข์ขณะที่คุณในความฝันนั้นมันเป็นของจริงเพราะคุณทุกข์จริงๆสุขจริงๆและคุณลองคิดว่าถ้าคุณตายไปแล้วแล้วคุณจะต้องไปฝันอย่างยาวนาน
จะเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไรฝันจะเป็นจริงหรือไม่จริง หลวงพี่ไม่ได้บอกว่านรกสวรรค์มีหรือไม่มีอ้าวถ้าพูดถึงขนาดนี้แล้วยังบอกว่าฉันยืนยันไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงเอางี้ไหมอธิษฐานสิ ท่านแน่จริงอธิษฐานบอกว่าข้าพเจ้าไม่เชื่อว่านรกสวรรค์มีจริงถ้ามีจริงข้าพเจ้ายอมตกนรกไปตลอดกาล กล้าไหม
ก็ไม่ควรทำอะครับ
หลวงพี่จะช่วยตอกลงให้เพื่อบุญของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอตอกฝาโลงว่าจงอย่าได้ขึ้นมาอีกเลยเอาไหม สบายบานไหม